ครีมตัวนี้นะคะใช้ดีมากเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถทักแชทมาสั่งได้นะคะ ครีมตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถสั่งได้เลยตอนนี้เขามีการ
อ้าวแอมสวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่หรอ
กำลังดูครีมหน้าใสจากเกาหลีอยู่เลย ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเองนะ รีวิวเยอะมาก พวกเธอดูสิ
ไหน เธอลองดูบ้างสิ จะดีจริงเหรอ มันหายภายในหนึ่งคืนฉันว่าเป็นไปไม่ได้นะ
ใช่มันอาจจะเป็นแบบที่มิจฉาชีพเขาสร้างเสแสร้งขึ้นมาก็ได้นะ
อืม แต่เย็นนี้ก็กำลังจะมาส่งแล้วนะ ฉันจะลองใช้ดูพวกเธอไม่อยากลองใช้บ้างเหรอ
ไม่เอานะฉันกลัวเป็นของปลอม เธอไม่สงสัยเหรอ มันหายภายในหนึ่งคืนครีมทั่วไปมันไม่ใช่ภายในหนึ่งคืนนะ เป็นสองสามเดือนนู่นน่ะ
ใช่เดี๋ยวหน้าก็พังอีกเดี๋ยวต้องมาเสียค่ารักษาด้วยนะช่วงเนี้ยมิจฉาชีพอาจจะปลอม account มาใช้ก็ได้นะ
อืม ถ้าพวกเธอไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะใช้เอง ลองใช้ดีกว่า เอ๊ะ ทำไมจุดแดงๆเพิ่มขึ้นวะ ไม่เป็นไร ทาต่อดีกว่า เดี๋ยวก็สวยละ
จอมขวัญทำอะไรอยู่หรอ
กำลังรดน้ำผักอยู่อ่ะ
ช่วงนี้เธอเห็นน้องแอมมาไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะ เห็นหยุดไปหลายวันเลยอ่ะ แล้วเธอรู้ไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็เลยมาถามเธอเนี่ย
อ๋อเหรอ รดน้ำด้วยกันไหม
โอเค
อ้าวแอมเธอเป็นไรอ่ะ
ใช่ทำไมเธอเป็นไรอ่ะเธอร้องไห้
พวกเธอดูหน้าฉันสิ ทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะ
ทำไมหน้าเธอมีแต่ผื่นแดงๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อย่าบอกว่าผื่นเธอขึ้นนะ
อืม
อย่าบอกว่าใช้ครีมหน้าใสจากเกาหลีไอ้พวกนั้นนะ
ใช่
ไม่เป็นไรนะสู้ๆ นี่นี่นี่พวกเธอ อาทิตย์หน้า พี่จากชมรมคอมพิวเตอร์เขามาให้หลักการการรู้เท่าทันสื่อ เธอไปดูด้วยนะ เผื่อเธอจะได้คิดอะไรโลกโซเชียลให้มันเยอะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อขมิ้น
พี่ชื่ออัญชัน
จากชมรมคอมพิวเตอร์วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการการรู้เท่าทันสื่อกันนะน้องๆ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันคือ เข้าถึงเข้าใจและเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ อันแรกเข้าถึงการเข้าถึงคือการที่เรารู้ว่าตัวเราเองมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข่าวสารที่หลากหลายในทุกช่องทาง เช่น อินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ และเรารู้จักหาข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายช่องทาง เพื่อใช้ในการตัดสินใจให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเรานะคะ
สอง การเข้าใจสื่อคือ รู้ว่าสื่อนั้นใครเป็นผู้สร้าง สร้างมาเพื่อจุดประสงค์อะไร และใครได้ประโยชน์จากสื่อนั้น เมื่อรู้แล้วเราต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่าสื่อนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน แยกความคิดและอารมณ์ออกจากกันเพื่อหาข้อเท็จจริง และเราต้องประเมินให้ได้ว่า สื่อนั้นเกิดประโยชน์แก่เราหรือไม่อย่างไร
สาม การเข้าไปมีส่วนร่วม เราอาจจะต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่ได้รับสื่อเหมือนกับเรา ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อสื่อนั้น เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่หลากหลายมากขึ้น และอาจจะนำไปสู่การช่วยตรวจสอบความถูกต้องของสื่อนั้นด้วย เมื่อวิเคราะห์แล้วว่าสื่อที่เรากำลังได้รับอยู่นั้นผิดกฎหมาย ก็สามารถร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ด้วย
มีสติทุกครั้งเมื่ออยู่ในโลกออนไลน์นะทุกคน
ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆแล้วนะทุกคน